สวัสดีครับพบเกม Resident Evil หนึ่ง HD Remaster ใน part ที่ แปด แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปสำรวจอีกห้องหนึ่งนะฮะ ที่อยู่ฝั่งขวาของห้อง save นี้ เพราะเรายังไม่ได้ไปฮะ พอดีว่าเวลามันได้ซะก่อนฮะ ก็เลยต้องตัด part ไปก่อน อ่า ห้องนี้เรายังไม่ได้เข้า เล่นไปจับเวลาไปฮะ อ่า ห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยมีเสียงอะไรช็อกแช็ก เสียงอะไรช็อกแช็ก นี่แน่หนึ่งนัด พอไหม เออเล้าหรือเล้าหรือ อะไรอะตรงนี้ คำเตือนน้ำมันอาจระเบิดได้ถ้าเกิดมันเขย่าหรือกระชอก อ๋อเออ มันเป็นคำเตือนเหมือนกันในห้องนู้นเลยใช่ไหมจะ refill อุปกรณ์ต้องไปที่ห้อง power room อุปกรณ์ไม่ทำงานเพราะมันยังไม่มีฟิล มันมีแต่แคปซูลที่ว่างเปล่า อ๋อโอเค เราต้องเอาไปเติมที่ห้องนู้นสินะ งั้นเราจะเอาแคปซูลไปใส่ก่อนละกัน เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ เพราะดูเหมือนว่าแคปซูลนี้จะมีนัยยะสำคัญพอสมควร ทีนี้เราก็จะต้องเอาแคปซูลไปใส่ที่ห้องอ่าถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นห้องตรงที่ชิดบันไดนะ ใส่เสร็จเดินกลับมาก็ต้องระวังนะฮะ ถ้าทะเลทะล่าวิ่ง แม่งระเบิดเลย ผมรู้เพราะว่าอะไรฮะ <laughs> เพราะว่าระเบิดไปแล้วหนึ่งรอบ ยังไงล่ะฮะ บ้าที่สุด คือพอใส่แคปซูลเสร็จผมต้องเดินอะค่อยๆเดินย่อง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 เอากลับมาใส่ที่เดิม สมจริงเกิน แต่มันก็จริงแหละ ถ้ามันห้ามกระชอกมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ นะ ระหว่างทางเราก็เคลียร์หมดแล้ว นี่นี่นี่มาใส่ห้องนี้จำได้ อ่า refill ได้ fuel supply แคปซูล ส่วนผสมหลักคือ nitro compound การวิ่งจะทำให้มันระเบิด โอเค เราก็จะไม่วิ่ง จะเดินไปใจเย็นที่สุดเลย <laughs> เพราะว่าบึ้มมาแล้วทีนึง แต่เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างฮะ ไม่แน่ใจ เปิดประตูไปขอดูอีกที ใช่ไหม ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ดีนะเนี่ยว่าเราเคลียร์พวกระหว่างทางไว้หมดแล้วอะนี่ถ้าเกิดว่ามีพวกซอมบี้มีตัวอะไรโผล่มานี่ บันเทิงเริงรมย์แน่นอน ตรงนี้ต้องค่อยๆเดิน ออนบังคับให้เดิน ถ้าวิ่งปั๊บระเบิดตุ้ม อ่าค่อยๆเลี้ยวมาทางนี้ นี่แหละฮะ มุมนี้แหละฮะ น่าจะเห็นสิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุด ขนาดเดินมันยังกระเพื่อมอ่ะ มันกระเพื่อมได้ไงวะ <laughs> คือเด้งดึงขนาดนี้มันมีอยู่สองอย่างฮะ คือต้องใหญ่มากๆ หรือไม่มันก็ต้องย้อยมากๆอ่ะ มันถึงสั่นได้ขนาดนี้ ไปเนี่ยมันยังกระเพื่อมอยู่ <laughs> ก็ไม่อยากจะสังเกตสังกานะฮะแต่มันเห็นน่ะ เนอะ อืม คือถ้าวิ่งแล้วกระเพื่อมเนี่ยเราไม่แปลกใจ แต่เดินแล้วกระเพื่อมเนี่ย เราแปลกใจนะ แต่เราก็ดู <laughs> เซ็กซี่เซ็กซี่เราต้องมองว่า เอาแล้ว มีอะไรอีกปะเนี่ย ผมเคลียร์ทางเดินไปแล้วนะ ตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้ด้วยขอร้องนะอย่ามายุ่งกับกู นะฮะขอร้องฮะ อ่าขอใส่ก่อน เออใส่เข้าไป อ่าเป็นสีเขียว ตอนนี้แคปซูลไม่อยู่แล้วใช่ไหมโอเควิ่งได้แล้ว ทีนี้ไอตัวไหนเปรี้ยวว่ามา อ่ามีช่องให้เข้า เราจะไปดูในสุดก่อนเฮ้ยอะไรมันโผล่มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอไปดูในสุดก่อน มันมีอะไรอยู่ข้างในมืด เอาละปาเลยสัตว์มัดจำไปก่อนหนึ่งที จ่องที่ไหนล่ะ เออ อ๋ออันนี้เป็นที่ใส่โมดิสอันสุดท้าย โอเคครบ Passcode unlock บางอย่าง เรารู้แล้วแหละ passcode unlock อะไร แต่เรารู้แล้วเราจะไม่พูด ไหนไหนไหน มาเด้มาเด้ มาอีกก็มาเด้ ไม่ตายสองนัดก็ได้ เฮ้ยห้องนี้ ในภาคหนึ่งมีปะวะ ชักจะไม่คุ้น ไม่เป็นไรฮะ ชีวิตคือการสำรวจ ไอ้นี่ไอ้นี่ เข้ามาใกล้ โอ้ มีตรงนั้น แล้วตรงนี้ตรงนี้คืออะไร สำรวจได้ไหม อ๋อโอ้ย มันโอ้ยหมึกหมด โอ้ยโดนหนึ่งที อยู่ไหนอยู่ไหน นี่แน่ มันเกิดมาเรื่อยๆใช่ไหม เออ โอ้ยนี่แน่ มันมีอะไรตรงนี้วะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปสำรวจในสุดกัน นี่นี่นี่ ลิฟต์ไม่มีไฟฟ้าจะเปิดระบบเลยไหมอ่ะเปิดจ้ะ โอเคระบบไฟฟ้าลิฟต์ทำงาน ระบบทุกอย่างเริ่มทำงานเราต้องมากดอันนี้อีกทีป่ะ นี่แน่ เล้าจริง อ่าระบบทำลายตัวเองนี่ใหญ่มากแสดงว่าตรงนี้ไม่กดสำรวจอะไรไม่ได้ใช่ไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วมันมีจุดให้สำรวจแค่สองอันฮะ โอ้ยต้องระวังนะเนี่ยแม่งสปอนมาเรื่อยๆอย่างนี้ อาจพลาดท่าเสียทีแต่ก่อนเมื่อกี้โดนไปทีหนึ่งยังไม่เป็นไรนะ อ่าอย่ายุ่งกับผมนะ ไอ้ ไอ้ห้อง ไอ้นี่ดูไปแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้วเกะกะเกะกะ <laughs> เยอะเกิน นี่ผม อ่า อ๋อ นี่มาโผล่ไหน โอ้ นี่แน่ ล่วงล่วง ผมเห็นมีช่องเข้ากลาง ช่องกลางนี่ไปไหน นี่แน่ มีอะไรอีกไหม อ่า เช็คห้องนี้ให้ทั่วก่อน อ่า ห้องนี้เราเช็คหมดแล้วนี่หว่าใช่ไหม โอเค ทุกอย่างมันก็ถูกเติมแล้ว สวิตช์เราก็กดแล้ว ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ รูกลาง เช็ครูกลางอีกที รูกลางมันไปเชื่อมทางนี้ เท่ากับมันไม่มีอะไรแล้วแหละ ไม่มีอะไรจริงๆ โอ้ เปลืองกระสุนเอาเรื่อง แต่เก็บมามันก็ต้องใช้ ถ้าจำไม่ผิดขึ้นไปมันจะเจอไทแลนด์ ผมก็แวะมาเอาแม็กนัมเรียบร้อยฮะ ปืนล้มบอส ไทแลนด์ล่างในแลบนี่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ติดอาวุธไปพอควร อ่า มีปุ่มควบคุมลิฟต์กดไหมกดสิ อ่า เรียกลิฟต์ เรียกลิฟต์ ลิฟต์มันทำงานแล้วอ้าว
Jill!
Barry มาจิล
Barry.
Barry
Could have at least waited up for
คุณควรจะคอยผมบ้างนะ
no?
Let's go.
ไม่คอยเลย อ่ะ ไปกันเถอะ อ้าว ก็มันบอกให้เราไปก่อนไม่ใช่เหรอวะ ตอนอยู่ในถ้ำ เราก็ไปก่อนที่ตอนนี้มาหาว่าเราไม่คอย มึงนี่มันยังไงเนี่ย Barry ฮะ ขึ้นลิฟต์มาแล้ว ตื่นเต้นจุงเบย อ่า มันเป็นห้อง อ่ะ เข้าประตู อ่า cutscene ฮะ
Wesker!
Vesker อ้าว
Thank you, Barry.
ขอบคุณมากนะ Barry
Well, what do you know?
สังหรณ์อยู่ แล้ว
Oh, don't blame Barry for everything.
อย่าไปโทษแบรี่เขาเลย
I hear that his better half and two lovely daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to.
ผมได้ยิน มาว่าเขามีลูกสาวอยู่ คนหรือสองคนที่กำลังตกอยู่ในอันตราย และอาจ เลวร้ายยิ่งกว่านั้นถ้าเขาไม่ฟังคำสั่งผม อ้าว จับลูกเมีย Barry เป็นตัวประกัน
Wesker, you're pathetic.
Vesker คุณนี่มันน่าสมเพชจริงๆ
Well, you shouldn't worry too much, dear.
อันที่จริงคุณไม่ ต้องห่วงเรื่องผมนักหรอก
You'll be free of all this anyway.
อีกไม่นานคุณก็จะเป็นอิสระพ้นทุกข์ซะแล้ว
Why eliminate stars?
ทำไมต้องทำลายหน่วยสตาร์ด้วย
Believe it or not,
จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม
that's Umbrella's intention.
นี่มันเป็นจุดประสงค์ของอัมเบลล่าละ
You're just a slave of Umbrella.
คุณมันแค่ทาสรับใช้อัมเบลล่า โอ้ฉลาดนี่
Smart girl, but I think you misunderstand me.
แต่ผมว่าคุณ เข้าใจผมผิดในบางเรื่องนะ
The things you mentioned are nothing.
บางเรื่องที่ว่าเนี่ยมันไม่มีอะไร หรอก
I'll burn all of them along with this entire laboratory.
ผมจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมกับห้องทดลองอันนี้ นั่น
Barry, go up on the ground and wait there.
Barry ลงไปคอยข้างล่างไป
Barry.
Barry
<laughs> You gotta love Barry.
เห็นไหมว่า Barry เขาน่ารัก
He must really be afraid of Umbrella.
เขาน่ะโคตรกลัวอัมเบล่า กลัวจริงๆ
You and Umbrella took his family, you
ก็มึงกับอัมเบ ล่าจับครอบครัวเขาเป็นตัวประกัน
bastard.
สารเลวจริง อุ้ยไอ้เหี้ยมึงต่อยผู้หญิงไอ้หน้าแมว
Oh!
Umbrella?
อัมเบล่า อย่างนั้นเหรอ
Well, I used some carrots and sticks to cow him,
เขาก็เป็นแค่เบี้ย ของผมเท่านั้น แหละ
but it had nothing to do with Umbrella.
อัมเบล่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกัน
I just used Barry for my personal interests.
ผมใช้ Barry ในเรื่องส่วนตัวที่ผมสนใจซะมากกว่า
Though both you and Barry seem to think I was following Umbrella's orders.
ถึงแม้ว่า คุณทั้งคู่ จะคิดว่าผมทำตามคำสั่งของอัมเบล่า
What?
อะไรนะ
What are you planning?
คิดจะทำบ้าอะไรเนี่ย
I guess it's time for show and tell.
เมื่อเวลามา ถึงคุณจะเห็นมันเอง จังหวะนี้เอาปืนยิงสวนมาหน่อยได้ไหม ไม่ได้เลยโว้ไทยแลนด์ ตัวใหญ่เชียว อืมนึกว่าจะไม่มีแล้ว cutscene อันนี้ ต้องเห็นนิ้วกระดิกด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิด หัวใจเต้นตึกตึก ไอ้นิ้วไม่กระดิกว่ะ
It's magnificent.
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
For the sake of this
ไอ้เรื่องนี้คือสิ่งที่คุณสนใจใช่ไหม
thing.
ที่พูดถึงเมื่อกี้รู้
You know,
เลยไหม
I hate goodbyes.
ผมไม่ชอบบอกลาเท่าไหร่หรอกนะโอ๊ย โอ๊ย Barry มาช่วย ไอ้ยา
Barry!
Barry ขอบใจหลาย
Forgive
ได้โปรดให้อภัยผมด้วย
me.
No, you're not to blame.
ไม่หรอก คุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง
It's Umbrella and Wesker.
มันเป็นฝีมือของอัมเบล่าและ Vesker
Even if it meant my family, I couldn't bear turning my back on my friends again.
พวกมันมายุ่งกับ ครอบครัวผม ผม ยอมแลกดีกว่าต้องมาหักหลังสหายร่วมรบอ้าวนั่นไงมันยังไม่ตาย บ้าเฮ้ย มันยังอุตส่าห์ลุกมากดปุ่มนั่นไง น้ำลด อะไรผุด เอาแล้ว เอาแล้ว นั่นไง แตกแล้วอะไรกับพริบพุบพับ ฮะฮะ
Damn it!
บ้าเฮ้ย
<laughs>
หัวเราะได้มึง
Jill and Barry together.
จิลกับ Barry
In hell.
ไปลงนรกด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ โอ้โหเลือดหยด สามหยดสี่แม่
You want a piece of me?
จะเอาเหรอมึงเข้ามาเลย หืม มันหันซ้าย
What?
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
Premature.
ไอ้บ้าเฮ้ยอุ้ยเรียบร้อยฮะหลับ Barry อุ้ยล่วงด้วยสบายละ
No, Barry!
ไม่นะ Barry
You viral cultured freak!
แกไอ้ไวรัสตัวประหลาด แล้วยังไง เริ่มก่อนฮะวิ่งฮะอยู่ทำไม ปั้ม หนึ่งนัดแล้ววิ่งฮะ โอ๊ย เอ้ยอ้าวเฮียไม่มี มีที่แอบโอ้ยเต็มเต็มโอ้ยสองที สองทีสองที ปะ ปั้ม วิ่งฮะ โอ้ยแลบนี่ไม่กว้างเลยโอ้ย จะตายจะตาย หันไปยิงไหมครับหนึ่ง สอง เอ้ยล้มแล้วเว้ยล้มแล้วเว้ย หมึกหมดพอดี reload กัน โอ้ โอ้โหหกนัด ของเขาแรงจริงๆ เอ่อ นี่อะไรอ่ะ มันเป็นปุ่มควบคุม อ๋อ ปลดล็อกประตู ล็อกไฟฟ้าถูกคลายแล้ว เออ นอนไปนะ Vesker นะ ดู Barry ได้ตายเปล่า
Barry!
Barry
Barry!
Barry อ๋อ อู้
Ah, you're okay.
อ่าคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
Jill,
จิว
sorry.
เออ ขอโทษนะ
That was careless of me.
เออ
Wesker.
อย่าห่วงผมเลยแล้ว Vesker ล่ะ
He's gone.
เขาจากไปแล้ว
First, let's just get out of here.
อย่างแรกนะรีบเพ่นจากนี่ก่อนดีกว่า โอเค นี่เรามีปืนเหมือนกันแล้วนะ Barry ไป ผมอยากได้ยาอีกสักห่อว่ะ เดี๋ยวแวะไปเอายาที่ เอาแล้ว ตอนนี้ระบบทำลายตัวเองได้ถูก activate แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกท่านเตรียมอพยพในทันที ห้องทุกห้องถูกปลดล็อกหมดแล้ว
Wesker must have set it off.
Vesker มันคงเซตไว้ แน่เลยเราต้องรีบหน่อยละ
Let's hurry.
ไปไปไป และไม่ว่าเราจะรีบแค่ไหนฮะ แม่งก็ยังเปิดประตูช้าเหมือนเดิม <laughs> นี่มันฉุกเฉินแล้วนะเว้ย มึงอินหน่อยเดียววะ ทำไมกูตื่นเต้นคนเดียวอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เปิดประตูช้าเหมือนเดิม มันคงเร็วได้ที่สุดเท่านี้แหละ โอเค ลงลิฟต์มาได้ละ หืม ยังไง Barry หันมาพยักหน้า แล้วก็วิ่งหนีไป แทนที่จะไปด้วยกันปะโถเอ้ย Barry ขอมาตระเตรียมข้าวของก่อน โอเคฮะ คว้าทุกอย่างเท่าที่จำเป็นมาหมดแล้ว ที่เหลือก็ไปกันละ ไปที่ห้องตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นี้ อ่า ปกติถ้าเป็นภาค original เนี่ย ในแลบมันจะวิ่งได้แบบรอบเลยฮะ เป็นสี่เหลี่ยมเลย ก็วิ่งไปหลบไปยิงไปได้ นี่แบบสุดทางปุ๊บ ผมก็ใจเย็น <laughs> โดนตบไปสองที เกือบม่อง อ่า ประตูตรงนี้ อ่าฮะ กดเลย เอาต้องกดเองทีละอันด้วย แหม อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ประตู unlock ห้องนี้ มีบางอย่างรอเราอยู่ นั่นก็คือ Christ Redfield นั่นเองฮะ โดนจับขังอยู่ในนี้ ถ้าเราเล่นเป็นคริส จิลจะถูกจับ สลับกันสองคน นี่ไง อ่า ล็อกถูกปลดแล้ว จริงๆมันแวะมาคุยกับคริสก่อนก็ได้นะ แต่ขี้เกียจมาฮะ มาทีเดียวตอนนี้ไปเลย อ่า
Jill!
achievement ขึ้นฮะ โทษทีที่ให้คอย
Chris, you're okay.
คริสโอเคไหมเนี่ย
Glad to see you are too.
ดีใจนะที่ได้พบคุณ
Anything on Wesker?
อ่าแล้ว Vesker ล่ะ
We'll talk later.
ไว้คุยทีหลังกัน
First, let's get going.
เพ่นก่อน เดี๋ยวว่ากัน อืม เรื่องมันยาว ไป ไปโลดไปโลด อ่า
Come on, let's go.
ไปกันเถอะเออเนี่ยเป๊ะเลย ภาค Classic ก็จะมีมันวิ่งนำก่อน ขี้เกียจให้มันตามเราใช่ไหม <laughs> ไปแล้วเว้ย ไม่อยากอยู่แล้วที่นี่ แม่งมีทั้งปีศาจ มีทั้งหัวหน้าที่ไว้ใจไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่ดี เพ่นดีกว่า มาที่ห้องนี้ นี่ก็ไปเลยฮะเพราะว่าเราเก็บของ เตรียมข้าวเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นต้องแวะอะไรอีกแล้ว แวะมาตลอดเกมแล้ว อ่ะไปเถอะไปเถอะ
Come on, come on!
Hurry!
ไป ประตูนี้เปิดได้แล้วใช่ไหม ฉุกเฉินประตูฉุกเฉินเปิดได้แล้วเพราะนี่คือเหตุฉุกเฉิน เอ้ยโอ้โหของเพียบ เฮ้ยแต่ผมไม่ได้เอาลูกซองมาจะเก็บไปทำไม ดีแล้วนะน้ำมันใกล้จะหมดแล้วถ้าใครยังอยู่ก็ช่วยตอบทีเถอะนะช่วยส่งสัญญาณบอกทีขอย้ำอีกครั้งนี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะ ไม่งั้นจะไปละ ไปเร็วไปเร็ว ต้องรีบไปส่งสัญญาณให้แบรด เพื่อนแบรดเอ้ยอะไรวะ โอ้ fuel unit อ๋อมาใส่เนี่ยเหรอ โอ้โหวางอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่ใส่ให้เลยวะ <laughs> อ่ะ อ่าใช้เวลาจุดระเบิดสามนาทีโอ้ยเสียงมา แล้ว
Damn it! We're almost there!
บ้าเอ้ย เราเกือบจะ รอดไปได้อยู่แล้ว
Jill, you just get in contact with Brad.
จิวไปหาทางติดต่อแล้วนะไม่
No!
We can make it.
เราเอาอยู่นะจิว
Jill, ladies first.
ไปก่อนเถอะ
Chris!
เชิญคุณผู้หญิงก่อน
Would you let me have my moments too?
อยากจะอยู่กับผมตรงนี้หรือไง
All right.
อ่ะก็ได้ ก็ได้
We'll rendezvous at the heliport.
ไปเจอกันที่ลานฮอลแล้วกันนะ เออเออเออโอเคแยกกันทำงานชัดเจน ให้จิวเราได้เบาบ้างเถอะ เจอหนักๆมาทั้งเกมแล้ว ไปฮะ ขึ้นไปส่งสัญญาณให้แบท สามนาที จะพอไหมเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ๊ยอะไรอะ Signal Rocket โอ้โหมึงเป็น <laughs> มาเป็นกระเป๋าอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ จุดแม่งกลางเลย ในภาคหนึ่งมันเป็นแค่พลุเองนะ นี่แม่งมาเป็นจรวดเลย จรวดส่งสัญญาณเอากดวิ่ง จูด เห็นบอ เฮ้ยใครขึ้นลิฟต์มา
Hmm?
หืม
Jill!
อ่าชิว
You made it!
รอดมาได้สินะ นั่นไง มันก็รอดมาได้เช่นกัน งานงอกแล้วมึงเอ้ย โอ้ยแม่งมาแล้วมาตามนัด โอ้ยคริสโตนก่อนเลย หลับ เหลือ Barry กับเรา Barry หมึกหมด ชิบหายละหนึ่ง สองสาม สี่อุ้ยยัดแค่ไม่ทันมองมัวแต่ยิงปิวเลย โอ้กินยาก่อน ต้องยาแล้วล่ะ โดนขนาดนี้ วิ่งสิฮะ อยู่ได้หรือ นี่หนึ่ง สองสองแล้ววิ่ง เราจะใช้เป็นคอนเซปต์แบบนี้ หนึ่งเอาหมึกหมด เอ้ยโดนอุ้ยเฉียวตูดเฉียวตูด ไปเว้ย Barry หนึ่ง เอาเฮ้ยเฮ้ย
Jill, use it!
จิวใช้มันซะ
Kill it, whatever it is!
ฆ่ามัน เอ้ยเอ้ยโอ้ยยัดแค่กระเด็นกู เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าต้องยา โอ้ย อ่า Barry ช่วยหน่อย มันเฝ้าปืนอยู่อะ มันเฝ้าปืนอยู่ อ่าเอาแล้วมันไปเล่น Barry แล้ว ได้แล้วเว้ย Rocket Launcher ใส่ก่อนวิ่งก่อนอ่านั่นแหละเห็นมุมแล้ว อัดเข้าไปหนึ่งนัด เรียบร้อยมองเท่ง อ่า Alpha Team Fitness Trophy ขึ้นนะประมาณว่าทีม Alpha สุดยอดไปเลย I am member of Star <laughs> Trophy ขึ้นอีก ฉันคือหน่วย Star นะเฟ้ยประมาณนั้น อ่าขึ้นฮอได้แล้ว ลลลอดลลลแล้ว <laughs> โอเค ทันไหมเนี่ย คฤหาสน์อันงดงามลึกลับกลางป่า กลายเป็นจุนไปแล้ว ขอซบหน่อยนะตัวเองอืมเหนื่อยมาทั้งเกมแล้ว อืม อ่า Barry ยังห่วงปืน คริสไหวไหมเนี่ย ตาเหมือนจะปิดแล้วนะเราอะ โอเค มันเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของ Resident Evil นะ ต้องจบด้วยครับ คอปเตอร์ แคปเตอร์ อะไร คอปเตอร์ และ Rocket Launcher อ่า เหมือนจะจบแล้วนะฮะ โอ้โห ภาคนี้นะ ผมว่ามันยังคงความสยองของ Resident Evil ในภาคแรกได้อยู่อย่างครบถ้วนนะฮะ แต่ที่เพิ่มเติมคือเพิ่มความโหดของ puzzle puzzle เยอะมากนะ และบางอันก็ยากมากด้วย ถ้าไม่ได้เล่นภาคแรกมาก่อนเนี่ย บางอันนี่ปวดกระบาลเลย ถึงเล่นมาแล้วก็ปวดกระบาลอยู่ดีฮะ <laughs> คือบทยากยากชิบหาย อัปเกรดความยากและความสยองขวัญขึ้นมาหลายเท่าเลย โดยรวมก็ถือว่าดีฮะ สนุกดีสยองด้วย เกมนี้ก็ยังไม่ทำให้เราผิดหวังนะฮะ เป็นเกมชั้นยอดจากค่าย CAPCOM เช่นเคย แล้วถ้ามีโอกาสผมจะไล่เล่น Resident Evil ให้ครบทุกภาคนะฮะ สมัย เพย์ หนึ่งเนี่ยผมเคยเล่นถึงแค่ภาคสามเอง ตอนนี้มันไปถึงภาคแปดแล้วฮะ ผมจะไล่เก็บให้ครบแล้วกัน เกมนี้มันให้ข้อคิดตรงที่ว่าเราไม่ควรจะไว้ใจใครมากเกินไปฮะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจนเกินไป มันจะจนใจเองตามที่สุภาษิตโบราณได้บอกไว้ ใครจะไปรู้ครับว่าหัวหน้าที่เราไว้ใจจะหลอกล่อพวกเรามาตาย เพื่อประโยชน์ส่วนตัวอะไรบางอย่าง Vesker มันยอมแลกได้กับชีวิตลูกน้องคนอื่นๆนะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากฮะที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ เนื้อหาบางส่วนถ้าแปลผิดแปลมั่วยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ฮะ คำพูดคำจาระหว่างการแปลถ้ามีคำไหนที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เช่นกัน สุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์และการกดไลค์นะฮะ เป็นการให้กำลังใจผมได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ขอขอบคุณคนที่กด Super Thanks ให้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมนี้หรือเกมอื่นๆ ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูกันแล้วก็เลี้ยงโกโก้ผม แล้วไปพบกันใหม่ในเกมต่อไปสำหรับเกมนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ